สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมกับเกมอะไรก็ไม่รู้ที่คล้ายๆกับเกม Kingdom นะครับ เก็บเหรียญเพื่อพัฒนาเมืองสินะ วิ่งได้ด้วย โอเค คราวนี้มีลูกหาบด้วย พลธนู ไปตามเครื่องหมายเขาให้เรายืนนิ่งๆถูกธง กดลูกศรขึ้นลูกศรลง แล้วเรามีเงินเต็มกระบุง เอาคน ฉันอยากได้คนอ่ะ ฉันไม่อยากได้เงิน เสร็จแล้วก็ใส่เงินเข้าไป สร้างกำแพงได้ไหม มันจะสร้างไม่ได้ฮะ ก็ขึ้นแล้วไง จะเอาขึ้นไหนวะ โอเค คราวนี้เราก็ จ้างคนมาได้แล้ว เป็นพลธนู ให้มาตัดต้นไม้ เกมนี้ค่อนข้างเล่นยากกับ Kingdom เพราะว่ามันไม่ค่อยตามมือเนี่ย ต่อให้เรากดลงมันก็ไม่ยอมจะกดลงให้สักที วิ่งไปไหน ตรงนี้เหรอ ไม่ แท่นนี้เหรอ ไม่ อ่ะ จงมาเป็นทาสซะดีๆ โอเค อันนี้ล่ะทำอะไรได้ไหม ทำไม่ได้ อันนี้คือขอบเขต ของสิ่งก่อสร้าง โอเค มันตั้งรั้วหนาม เราสามารถอัปเกรดได้ไหมอ่ะ อ๋อ ม้าเหนื่อย โอ้ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าหลอดมันเต็มไม่เต็ม มันไม่ขึ้นให้ดูเลย ใส่เงินเข้าไปสร้างอะไรก็ไม่รู้ จะมีอัศวินหรือว่าจะมี monster ก็ไม่รู้สินะ โอเค จ้าง เอาเงินไหมหนุ่ม โอเค มาเป็น ซื้อคนน่ะ ถางต้นไม้นี้ได้ปะ ต้นนี้ล่ะ ถางไม่ได้เหรอ เออ ถางไม่ได้วะ ถางได้แค่บางต้น เอามาเป็นช่างซ่อม แล้วเองไปไหนอ่ะ อ๋อ มาเป็น ชาวบ้านเราก่อน ก็จะมีคนมาปล้นใช่ไหม อัปเกรดป่ะ อ๋อ สร้างค้อน ไม่พองั้นเหรอ มาแล้ว โจรมาแล้ว โจรมาแล้ว อยู่ข้างหลัง ยิงมัน เออ ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่า ไม่เห็นโดนเลย โอเค โดนละ มีเงินแม่ไม่มี สามารถอัปเกรดเงินได้ 4 เหรียญ แต่ไม่มีตังค์ โอเค มาถางได้ 1 ต้น แหม ไม่เห็นมีใครมาตัดเลย ถืออะไรไว้ในมือวะ ไฟ ทำไมไม่มีใครมาตัด เออ ตัดซะสิ แล้วเงินจะได้คืนไหม โอเค ได้คืน เฮ้ย เงินไม่ค่อยดูดเข้าตัวว่ะ ถังขยายอาณาจักร จะได้สร้างรั้วฝั่งนี้ได้ ตัด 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 เต่าล่าไหม เต่าไม่ล่าเหรอ เอ้ย ได้2เหรียญว่ะ ต้นนี้ล่ะ ตัดได้ปะ ตัดได้ 3 เหรียญละ มีคนงอกมายัง จะได้จ้าง กวางตัวลุ่ม ยิงปิ้ว เจอกล่อง โอเคได้ตังค์ ข้างหน้าคืออะไรอ่ะ มีไฟด้วย เฮ้ยไม่มีคนเลยเหรอ ไม่มีว่ะ ยิงเพื่อขับไล่ ม้าเหนื่อย ขี้เหนื่อย เหนื่อยอีกแล้ว ปกติคนมันจะค่อยๆเกิดมาเรื่อยๆอ่ะอันนี้มันเงียบเลย ลองโยนสักเหรียญเนี่ยเผื่อมี ไม่มีว่ะ แล้วเงินก็ไม่ค่อยดูดเข้าตัวเลยนะเรื่องของเรื่อง มาแล้ว เอาตังค์ มาเป็นทหารของข้าซะดีๆ ตัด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  จะเอาตังค์คืน โอเค ได้ตังค์พอประมาณแล้วก็เอาไป ซื้อธนู จะให้นายเป็นพลธนูนะ โอเค สวัสดีชาวโลก เอาคนแม่งคือสำคัญกว่าเงินเนี่ยผมพูดเลย ถ้าเหมือน Kingdom อะนะ คนสำคัญมาก เพราะว่ามันยิ่งบุกมาเรื่อยๆ แม่งคือแบบสู้ยากจัด ต้องอัพเป็นขั้น2เหรอ ถึงจะอัพเกรดได้มีทั้งหมด5เหรียญ โอ้โห ใช้เหรียญโคตรเยอะ <coughs> ตอนนี้ล่ะ ตัดได้ไหม ตัดไม่ได้ จะมีบุกมาด้านนี้ไหมอะ เมืองค่อนข้างพัฒนาช้า อุ้ยยิงตัวนึง3เหรียญว่ะ โอเค รอดไป1วัน ตรงนี้บ้านน่าจะหายไปหรือเปล่านะ ใช่ บ้านหาย ตรงนี้ซื้อไม่ได้แล้ว แต่ไม่มีอะไรให้สร้างเลย ไม่ของสร้างน้อยมากเลยเกมเนี้ย เงินยังไม่พอสร้างว่ะ มีเงินไหมค่าตัวอะไรได้เปล่า หาคนดิมีคนเปล่า เฮ้ยมีกล่องอยู่ โว้โหอันนี้ไงเงินแม่งหาเมื่อไหร่ก็ได้แต่คนเนี่ยเดี๋ยวหายาก มีคนอยู่ เอาเหรียญไหม มาเป็นเหรียญของฉันซะดีๆ เดี๋ยววิ่งเร็วเดี๋ยววิ่งช้า คนนี้มีเหรียญเอาเหรียญมา นักธนูคุ้มครอง ใกล้จะมืดยัง เงินเต็มถุงละ รวย อัพยังไม่ได้วะต้องอัพบ้านก่อนใช่ไหม ทำไมบ้านถึงอัพไม่ได้วะต้องขั้นไหนถึงจะอัพบ้านได้ ต้นไม้ตรงนี้ตัดไม่ได้ ต้นไม้นี้ก็ตัดไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ มืดแล้วเดี๋ยวศัตรูก็บุกละ เงินเรามีแบบ12เหรียญ แต่อัพอะไรไม่ได้เลยวะปกติบ้านมันต้องอัพได้ทำไมที่บ้านอัพไม่ได้วะ ใช้เหรียญแค่8เหรียญเอง เอาคน ไปจะมาเป็นทหารของข้า เดี๋ยวนะใช้3เหรียญแล้วเหรอ โอเค เรามีกองกำลังละ จนมายังมาด้านไหนวะถ้ามาด้านขวาคือตาย คืออะไรวะ ไม่อัพไม่ได้ ขึ้นมาแล้วมีให้เลือกแต่ทำอะไรไม่ได้คืออะไร อ๋อ สร้างได้ ใส่เหรียญเข้าไป สร้าง tower อ้าว ไม่ใช่ tower มันเป็นโทเทมเฉย การล่าสัตว์แล้วกัน อันนี้ออกมาจะได้อะไรวะ tower ไม่รู้อะ ดูแต่รูปมันไม่รู้เรื่อง อ๋อ barricade ป้องกันแนว งั้นเราก็ปิดไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกัน เพราะว่า เงินหล่น เงินหล่น มันใกล้จะมืดอีกแล้วเด็ ขยายอาณาจักรเพิ่มมาได้2ต้น กระรอกมันต้องเก็บเงินแง่เลย ไม่งั้นมันจะลงมาเพื่ออะไรวะ เต่าก็ด้วย 3เหรียญ ใส่เหรียญได้แล้วแต่เหรียญไม่พอ คนหายไปไหนหมดวะ ทำไมไม่กลับมา แตกหมดแล้วเหรอ โอเค ม้ามาแล้ว ของเงินบ้าง น่าจะได้ประมาณ3เหรียญแล้วมั้ง มาเอาธนู เอ้ย คนฝั่งนี้หายวะ อ๋อ นี่ไง มาละ อยู่แถวนี้เอง ออกไปทะเลทลายไกลจัด ตอนเรามีเงิน แม่งก็อัพไม่ได้ ตอนเราแม่งไม่มีเงิน แม่งอัพได้เฉย เกม ให้ตายสิ เมื่อไหร่จะเช้า จะได้วิ่งไปฝั่งนู้นเผื่อไปจ้างคนมาอีกคนหนึ่ง และคนมันก็ไม่ยอมมาบุกด้วยนะ ผ่านมาแล้ว1คืน ศัตรูไม่บุก มาตัดต้นไม้หนุ่ม ขอ2เหรียญได้ไหม โอเค ได้2เหรียญ ตัวนี้ตัดได้ ตัด ตัดได้ก็ตัด เฮ้ย กล่อง ของได้ เงินเรากลับมาเรื่อยๆแล้ว ในสิการขยายอิทธิพลของ อิทธิพลมืด คนยัง มา ออกมาด่วน มาเป็น ชาวบ้าน แล้วกัน ตัวนี้ตัดไม่ได้ ออกไม้โบกมือ ไม่สามารถสร้างอะไรเพิ่มเติมได้ ก็คงจะต้องอัพบ้านใช้หมด ลองใส่ดูพอปะวะ อ๋อ โอเค น่าจะสร้างได้เป็น บ้านที่ใหญ่ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง เงินหมดตูดเลยนะ เฮ้ย สร้างทีอะ มาดูกันว่ามันจะใหญ่แค่ไหน โอ้โห มีของให้สร้างเยอะแยะแต่ไม่มีตังค์ เอ้ยดี เราเลือกตังค์ เดี๋ยวมันก็คงเอาตังค์มาส่งประมาณ 3เหรียญละมั้ง ไม่รู้ มั่ว เนี่ยเรามีชาวบ้านเดินวนไปวนมาคนหนึ่ง แต่เราไม่มีตังค์ไง ไม่มีอะไรเลย เอ้ย ตังค์มาแล้ว ประมาณ3เหรียญมั้ย เดี๋ยวนะ เราต้องมีตังค์ให้มันนี่ อ๋อ ไม่ต้องมีว่ะ เฮ้ย ได้เยอะ ได้เยอะ ขอตังค์ คนไม่อยากได้ก็ได้ตังค์ มาเป็นพลธนู นั่นแหละ อันนี้คือถูกด้านขวาเหรอ ไม่รู้สินะ เฮ้ยบ้านชาวบ้านเหรอ เดี๋ยวมันมีเลยให้สร้างอยู่ น่าสนใจ กวางมาวะตายซะเอ้ยคนกระเด็น โดนกวางขวิด หรือมาด้านขวาวะ มาด้านขวาปะ ไม่รู้ จะเช้าละ อัพได้อีกเหรอ เอาต้องการชาวบ้านผู้หิวโหย เราต้องการทน มันก็เลยบ้านที่เรายังไม่ได้รื้อคือด้านซ้ายใช่ ไปเอาชาวบ้านผู้หิวโหยดีกว่า3ตัว เอ้า แล้วคนธนูที่อยู่กับข้างเราไม่หายต่อมาแล้ว มีใครหรือเปล่าออกมาแล้วไม่มี ไหนลองเลาะไปได้เผื่อมี ไม่มีธงว่ะสักธง โอ้โห บ้าปะเนี่ย เงินล้นปะวะล้นได้ปะเนี่ยเงิน ล้นไม่ได้ มีบ้านไหมอ่ะไม่มีตันว่ะ โอ้โหมันก็ยิงแม่นเกิน เงินหมดตูดแล้วเฮ้ยเอ้ยไม่ใช่เงินล้นแล้ว ลองใส่ไหม10 10 3 6 7 8 9 10 11 12อ้าว คืออะไรวะจบ mission อ่ะ what the fuck เปลี่ยนด่านเหรอ ถามจริง เชี่ยจบเกม what